คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hey First Official นะครับผมหรือ First วี ไอ พี นั่นเองนะครับ อ่ะนี้อยู่กับแปะนอนนะครับ หรือ Caishen Wins นั่นเองนะครับ ค่าย pg เนาะเช่นเคยนะครับ อยู่ช่วง Lucky Time นะครับสำหรับในกลุ่มของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูเลยครับ ก็ตามตามนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับ ก็คือ Lucky Time ของเราก็คือแจ้งช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่มนะครับ แบ่งออกเป็น เจ็ด รอบนะครับ ต่อวันนะ ก็จะมีค่าย pg พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ หลักๆนะครับ สามค่ายเกมใหญ่นะ ที่เราจะแจ้งเกมให้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้นะ แปะนอนครั้งที่แล้วเราเอาคืนสำเร็จแล้วนะ แต่วันนี้ก็ขอซ้ำดูอีกทีแล้วกันเนาะ เช่นเคยเลยนะครับ เบ็ดยี่สิบ เริ่มต้นนะ คือเมื่อกี้ผมไปเห็นอะไรตลกตลกในเฟซมานะ ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยว ขอดูดูเชิงเล่นรอบแรกก่อนเดี๋ยว รอดูซื้อรอบแรกก่อนนะว่าเข้าไม่เข้าอะไรยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ เรื่องเรื่องเรื่องเกมเนี่ยแหละครับ เรื่องสล็อตนี่แหละ แล้วผมเข้าไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาโคตรฮาเลย คือมันก็ อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเกี่ยวเนื่องไปกับคลิปที่แล้วที่ผมพูดเลย ที่ผมพูดในคลิปไปเลยนะครับ ว่าบางคนคิดว่า คือมันจะมีคนสองประเภทใช่ไหม ที่ทำ YouTube เกี่ยวกับด้านเนี้ย ก็คือคนของเว็บกับคนที่เขาชอบเล่นนะ แต่คนส่วนมาก ส่วนมากก็คือจะเป็น เป็นคนของเว็บหรือว่าอะไร อะไรพวกนี้นะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะมายก จะมาพูดให้ฟังนะ ที่ผมไปเจอมาเมื่อกี้มันคืออะไรนะครับ เมื่อกี้ผมดูแล้วผมยังขำ ผมยังแบบ คือมันกล้าทำออกมาได้ไง ทำมาแล้วคนด่าแบบ มันไม่มีใครชมสักคนเลยเว้ย แล้วแบบคนด่าแบบ ด่าแบบยับยับเลย แล้วแบบ โอ้โห แบบฮา มันเป็นอะไรที่ฮาแบบฮาสุดโต่งเลยอะ ผมเข้าไป ไปนั่งอ่านมาเมื่อกี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปลอง <laughs> ซื้อดูกันก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาพูดให้ฟัง อ่ะ เช่นเคยครับ สิบหก ยี่สิบ นะ อ่า เข้าไปแล้วหนึ่ง คือถ้าข้างล่างเข้ายี่สิบก็ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับ คือถ้ามันไปถึงสิบหกเนี่ยมันก็ ก็สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แต่นี่ดำละ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็เบ็ดทิ้งก่อน ซื้ออีกทีมเลย เอ้ย โอ้โห อีกแล้วเหรอ สองรอบติด เฮ้ย <coughs> ปล่อยไหลไปก่อน ขอ ขอลุ้นให้มันเข้าสักรอบก่อนครับ เดี๋ยวจะได้พูดยาวๆเลยนะทีเดียว คือเห็นแล้วไม่ คือมัน มันไม่ไหวที่แบบ เอ้ย จะเอามาพูดจริงๆนะครับ <coughs> แต่รูปแบบไอเดียเขาก็ไอเดียดีแหละเนาะ แต่ว่ามันทำตลกเกินไปอ่ะ คือทำเป็นการยิงแอดมาให้คนด่า โดยเฉพาะเลย รอบที่สาม ไปไปไป อีเอาอะมาต้องมาแล้วต้องมาแล้ว สุดไปโอเคสวย โอเค ไม่น่าพลาดแล้ว โอเคครับผม อ่ะ สบายใจแล้ว นี่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือเมื่อกี้อะผมเลื่อน Facebook อยู่เล่นๆนะครับ แล้วไปเจอ มันไปเจอ ad ที่มันมันยิงโฆษณานะเขาเรียกยิง ad โฆษณาเนาะ มันเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเอารูปสาวถ้ำมา มาทำเป็น เขาเหมือนเขาตัดต่อใช่ไหม เป็น เป็นทำเหมือนเป็นโปสเตอร์หนังใน Netflix ผมก็ลองกดเข้าไปดู คือผมรู้แล้วแหละ คือมัน มันเป็นรูปสาวถ้ำไง ผมก็รู้แหละ แต่คือแบบ เอ้ย มัน มัน มันจะทำมาเป็นแบบไหนนะครับ เขาทำมาเป็นสองจอ เป็น เหมือนเป็น เป็น เป็นแบบนี้แหละ แต่แบ่งครึ่งอ่ะ แล้วเขาบอกว่าเว็บตรงฝั่งซ้าย เว็บ เว็บปลอมฝั่งขวา ผมก็งงเว้ย ผมก็งงว่ามันมีเว็บปลอมด้วยเหรอวะ อะไรคือเว็บปลอมวะ แล้วเขาก็กด เออเขามีทุนไม่จำ จำ จำไม่ได้ว่าทุนเท่าไหร่ แต่เขากดเล่นสิบรอบนะ กด กดปล่อยไหลสิบรอบ สอง สองอันซ้ายขวา แล้วกดเล่นพร้อมกัน โห เว็บ เว็บตรงนี่คือแบบ แม่งเข้าทุกดอกอะ เข้าแบบ เข้าตั้งแต่หมุนแรกอะ เออ หมุนแรกอะ จน จนไออันขวาที่เขาบอกว่าเป็นเว็บปลอมอะ แม่งไม่เข้าเลยเว้ย คือเข้ามาก็แบบ เข้าตุ้มเดียวเนี่ย ตุ้มเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็หายไปเลย ตุ้มเดียวแล้วก็หาย จนหมดไปสิบรอบอะ ไอเว็บ ไอเว็บตรงอะ แม่งยังเหลืออีกเจ็ดรอบอะ เออ แต่ผม ผมก็ดูไม่จบหรอก ผมดูไม่จบว่าเขา เขาพูดว่าอะไร เขาพูดอะไรมาก บ้างผมไม่รู้ คือผม ผมก็ปิดเลย ผม เลอะเทอะ มันเลอะเทอะไง แล้วผมมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์ด้วย คือแบบ คือมึงคิดได้ยังไงวะ มึงคิดได้ไงที่มึง คือมึง มึงโปรโมทอะไรที่เป็นแบบเนี้ย นึกออกไหม คือเนี่ย เหมือนที่ผมบอกครับว่ามันจะมีคนที่เป็นประเภททำเป็นคนของเว็บ มันจะออกแนวนี้ คุณนึกออกไหมครับ คนที่เขาเป็นคนของเว็บเลย เขาจะแนวนี้ แต่คนที่เป็น เป็น เขาเรียกอะไร เว็บเป็นสปอนเซอร์ให้ มันจะอีกรูปแบบนึงนะ โอ้ รอบนี้ไม่คุ้มเลยเว้ย ไม่คุ้มเลยอย่างงี้ต้องไปต่อหน่อยละ คือมันจะมีสอง อย่างที่ผมบอกตอนนี้ คือมันมีสองรูปแบบแล้วนะครับ ตอนนี้นะ คือเมื่อก่อน มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นคนของเว็บนะ ทำงานให้เว็บนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้วันนี้ยูทูบเบอร์มันสร้างรายได้ให้คนได้เยอะนะครับ มันก็กลายเป็นว่า มันทำไปเนี่ยสักพักก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามานะ มีสปอนเซอร์เข้ามา มันก็จะเป็นคนละรูปแบบนะครับ เขาอันเนี้ยเราไม่ได้ขึ้นตรงกับใคร อ่า เราไม่ได้ขึ้นตรงกับใคร เราไม่ทำงานให้เขาไม่ได้เกี่ยวเลย เราทำของเรา ถ้าคุณผิดอะไรจากที่แบบ เอ้ย คุณไปโกงใครกับคนที่อยู่ในกลุ่มผมอะไรเงี้ย ผม ผมพาหนีทั้งกลุ่มเลย เออ คือผมไม่จำเป็นต้องง้อคุณหรืออะไรเลย ผม ผมทำของผมสนุกสนุกอยู่แล้ว แต่ผมไม่ทำให้คนในกลุ่มผมเดือดร้อนแค่นั้นเองนะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ จะจะที่จะอธิบายให้ฟังก็คือมันมีสอง สองประเภทนะครับเออ แต่ก็คือแล้วแต่แล้วแต่พวกท่าน แล้วแต่พวกท่านจะคิดนะครับผมอย่างที่บอกว่าคือผมพูดไปเดี๋ยวก็มีคนมาด่าแล้วแหละผมผมเข้าใจได้นะครับไม่ คืออันเนี้ยผมเข้าใจได้อยู่แล้วไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่เมื่อกี้คือมันเป็นการทำแบบ คือเหมือนเหมือนหลอกเด็กอนุบาลอ่ะผมว่า มันเป็นแบบเหมือนหลอกเด็กอนุบาลจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครใครเจอนะ ถ้าแบบใครเล่น Facebook เรื่อยๆๆแล้วเจอนะมันจะเป็น มันจะเขียน Netflix แล้วก็เขียน อะไรวะสวยพิฆาตอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเป็นรูป เป็นรูปหน้าของสาวถ้ำอ่ะ เออเดี๋ยวถ้าคุณเจอคุณลองกดเข้าไปดูดู ตาม Facebook อ่ะเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาอยู่แล้วแหละพวกนี้พวกพวกยิงแอดโฆษณาเนี่ย คือคนที่ เล่นเนี่ย คนที่สายปั่นเงี้ยเล่นเล่นเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาหน้าฟีด เดี๋ยวคุณคุณต้องเจอคุณต้องเจอแล้วแหละ ลองดูครับ โคตรฮา คือถ้าคุณเหงาๆคุณไปนั่งอ่านคอมเมนต์เลย นะจริงๆ คืออย่างเงี้ยมัน ผมว่า มันมันมันตลกอ่ะ คือมันไม่ใช่ที่แบบมันมีเหรอวะเว็บปลอม เว็บปลอมคืออะไรวะ อ่ะไอเว็บตรงกับเว็บเอเย่นเนี่ยอ่ะผมเข้าใจได้ผมอันนี้ผมเคยได้ยินนะเว็บตรงกับเว็บเอเย่นนะ แต่ผมก็ยังผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันอันไหนตรงอันไหนเอเย่นอะไรคือยังไงผมก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันนะครับเว็บไหนเว็บตรงเว็บไหนเว็บเอเย่นนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเล่นแต่ผมผมผมเล่นเว็บไหนก็ได้ที่มันมันไม่โกงผมอะแค่นั้นแหละพอแล้ว นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เว็บตรงกับเว็บเอเย่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมเล่นเว็บที่มันไม่โกงก็พอแล้วนะครับแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวลองลองดูนะคือช่วงนี้เหมือนผมเห็นเหมือนการยิง ad เริ่มกลับมาระบาดกันอีกแล้วนะ เมื่อก่อนไม่ค่อยขึ้นเลยนะไม่ไม่ขึ้นมา นานแล้วนะใน Facebook เนี่ยไม่ไม่ไม่เห็นมานานแล้วนะครับช่วงนี้เริ่มกลับมาอีกแล้วนะ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือจริงๆอ่ะ คือ ขี้เกียจขี้เกียจพูดอะไรเกี่ยวกับเกมหรอก คือถ้าเราดูอะไรไปเรื่อยในเฟซในอะไรเงี้ยคือมันก็มีเรื่องอะไรมาเล่าเล่าให้ฟังได้ตลอดแหละครับอยู่ที่ว่าเราจับเรื่องอะไรมาพูดมากกว่านะ ตอนนี้เราเออผมก็เริ่มหายหายดีนะก็เริ่มหายดีแล้วก็ยังมีไอคอแคกนิดหน่อยนะ ก็คือแบบพอเห็นแล้วแบบมัน มันอดที่จะเอามามาเล่าสู่กันฟังไม่ได้จริงๆอ่ะ คือมันตลกมันตลกมากจริงครับ ไว้เดี๋ยวถ้าใครเจอใครเห็นนะลองคอมเมนต์เข้ามาเข้ามาบอกผมนะว่าว่าเข้าไปดูแล้วเห็นแล้วเออว่าที่ผมบอกเนี่ยคือคือคืออันไหนนะ ลองเข้ามาคอมเมนต์หน่อย โอ้ยดอกนี้สวย โอ้ยเต็มกระดานเลย โอเค รอบนี้ก็ได้แล้ว พอแล้ว <coughs> เนี่ยก็ยัง ยังไม่หายสนิทนะ ก็ยังเหลือไอไอนิดหน่อย ใครมีอะไรเจออะไรแปลกๆ ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดกันได้นะครับ คุยกันได้นะ เออ ไม่ต้องซีเรียสนะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ช่องผมสบายๆนะครับ อ่ะ โอเคครับ รอบนี้ก็จบไป เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ตอนแรกก็เหมือนไม่ รอบแรกไม่ได้นะ ได้ ได้ทุนคืนมานะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอบสองก็เต็มๆเลยนะครับ อย่างคือ มีเรื่องมาพูดแล้วก็แบบมันฮาๆมันเล่นเพลินๆอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกมัน มัน มันไม่ซีเรียสนะครับ พอมันไม่ซีเรียสมันก็เล่นแบบ เขาเรียกอะไร สบายใจอ่ะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ <laughs> อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมีเรื่องมาพูดคุยกันเนาะ ก็ฝากกันไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับ กลุ่มที่ผมทำขึ้นมานะ พวก เออ กลุ่มผมพี่น้องผมเนี่ยแหละ ทำขึ้นมาดูแลกันนะครับ ดูแลกันมานานแล้วนะ เป็น เป็นปีแล้วหลายปีแล้วกลุ่มนี้ ก็ใครที่สนใจนะ อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แชร์ แชร์เกมได้ แชร์เทคนิค แชร์ทุกอย่างทุกคนสามารถแชร์ได้เท่าเทียมกันหมดนะครับ ไม่มีใครเหนือไปกว่าใครนะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้เลยนะครับ อ่ะ ก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เออ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เปลี่ยนให้เป็นทั้งหมดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ อ่ะ ก็ก็กดไลค์นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รบกวนเกินไปก็ฝากกดแชร์ผมด้วยเนาะ โอเคครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ